วันนี้ก็จะมาสาธิต การปลูกพืชผักสวนครัว แบบ วัสดุเหลือใช้นะครับ ก็มีเนี่ยอันนี้ก็ฝาพัดลมเก่าที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมแล้วก็มีกระสอบ แบ่งครึ่งเลย แล้วก็จะมัดลักษณะแบบนั้น จากนั้นเราก็เอาปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับ รองพื้นไปก่อนเลย รองพื้นให้ทั่วเลยนะ จากนั้นเราก็ใส่ดินนะครับ ดินนี่ก็เป็นดินที่เราได้จากกองปุ๋ยนะ ข้างกองปุ๋ย ใส่ดิน ทั่วๆเลย จากนั้นเราเตรียมดินเรียบร้อย เราก็จัดแถวเจาะรูไม้เจาะรูหน่อยๆนะไม้เจาะรู แล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยแช่น้ำอุ่นสักประมาณห้านาทีนะเพื่อกระตุ้นเซลล์ แล้วเราก็จะหยอดเป็นแถวไปเรื่อยๆเพื่อเป็นความระเบียบพอมันโตมาก็จะสวยงาม นั้นก็ทำการรดน้ำแล้วก็เอามาตั้งบนแดดนะเราก็จะตั้งเหนือพื้นดินหรือว่ามีอะไรมาลองก็ได้ ให้ดู สวยงาม พอพอผัก ขึ้นมาก็ เป็นประโยชน์นะ ก็เอาสามารถเอาเก็บเกี่ยวเอาไปกินได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ช่วยดูแล แล้วก็ให้ผลผลิตได้ก็ทำเป็นเครื่องประดับ ไม้ประดับได้เหมือนกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับตัวท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับก็ถ้าเกิดต้องปรับปรุงหรือว่ามีวิธีการที่ดีกว่าก็จะขอบคุณมากครับ